They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I
ต้องบอกเลยว่างานนี้ลั่นเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่องดูเหล่าบรรดาชาวเขมรกันดูสักหน่อยนะครับ พูดมาแล้วก็โอ้ยหัวจะปวดไม่รู้ว่าจะฮาหรือว่าขำดี กับข่าวนี้ หลังจากที่สื่อของเขมรได้เผยแพร่ภาพกล่าวหาว่าไทยนั้นได้ส่งนกพิราบติด จี พี เอส มาบินสอดแนม เพียงเพราะมันมีนัมเบอร์แล้วก็ข้อความระบุว่าไทยแลนด์ไว้ที่เท้า แต่คือในความเป็นจริงที่เราทราบกันก็คือแท้จริงแล้วนั้นมันเป็นนกพิราบที่ใช้ในการแข่งขันในประเทศไทยครับทุกคน มันไม่ใช่นกพิราบสายลับตามที่สื่อของเขมรและชาวเขมรกล่าวอ้างแต่อย่างใด ยุคนี้เขาใช้ดาวเทียมกันหมดแล้วเหม็น เอาละงานนี้บอกเลยว่าสายมโนมาเต็มเกิบ หลังจากที่สื่อของเขมรได้ลงข่าวไปชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ เชื่อเป็นตุเป็นตะเหมือนอย่างกับว่าประเทศกัมพูชาไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไงอย่างนั้น พูดไปแล้วก็โอ้ ไม่รู้ว่าจะฮาหรือว่าสงสารดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เราไปติดตามกันนะครับ ถ้าหากว่าพวกเขาถึงขั้นใช้สัตว์ได้ก็แสดงว่าพวกเขามีความก้าวหน้า และมีวิธีการมากมาย ดังนั้น พวกเราชาวเขมรจึงต้องร่วมมือกันพัฒนาประเทศให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อเราแข็งแกร่งพอ เราถึงจะได้รับการให้คุณค่า มีเพียงความแข็งแกร่งที่จะทำให้เรากล้ายืนหยัดอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในเอเชียตอนนี้ใช้กันทุกวิถีทางจริงๆ กลเม็ดต่างๆถูกนำมาใช้กลืนกินแผ่นดินของเขมร แม้กระทั่งสัตว์ไทยยังนำมาใช้ ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่าแม้กระทั่งนกที่เป็นสัตว์ก็ยังถูกนำมาใช้เพื่อสอดแนมเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับ รู้สึกโมโหไอ้พวกไทยจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ มันต้องการทำลายเรา มันพยายามทำทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้แต่สัตว์มันก็ยังรักลูกหลานของมัน แต่ไอ้พวกไทยก็ยังจับมาใช้เป็นเครื่องมือ คอมเมนต์ถัดมานะครับต่อไปนี้เราจะต้องมาคอยสู้กับนกพิราบอีกละ พอจับได้ก็ต้องทำลาย จี พี เอส ทันที แล้วก็เอานกพิราบนั้นไปทอด หรือนำไปจิ้มน้ำปลาหวานให้อร่อย คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ไม่ว่ากองทัพไทยจะใช้ยุทธวิธีใดก็ไม่อาจยึดครองแผ่นดินของเขมรได้ แม้แต่ก้อนหินก้อนเดียว ความเสียสละและความกล้าหาญของเหล่าบรรดาทหารทำให้โลกได้เห็นว่าประเทศของเราถึงแม้จะเล็กอำนาจของเราไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าประเทศอื่น แต่แผ่นดินของบรรพบุรุษนั้นยังคงได้รับการปกป้อง และสืบทอดสู่รุ่นลูกหลานต่อไป คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ไทยมันใช้ทุกวิถีทางจริงๆแม้แต่ของราคาถูกนี้ยังถูกนำมาใช้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ นี่คือกลเม็ดเคล็ดลับของไอ้พวกโจรสยามนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เล่ห์เหลี่ยมเสแสร้งโลภมากเพียงเพื่อที่จะให้สยามเป็นหนึ่ง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอ้พวกประเทศราคาถูก ส่วนชาวคอมเมนต์ท่านนี้นะครับบอกว่า ใช้ของราคาถูกจังนะไอ้พวกไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่กูต้องทำหนังสติ๊กให้หลานกูอีกสักอันแล้วละหลานกูยิงแม่นนะเว้ย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ วิธีการต่ำๆของไอ้พวกไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไอ้พวกสายพันธุ์สยามมันดุร้ายและก้าวร้าวมากจริงๆสงสัยเหลือเกินว่ามันกินอะไรเข้าไปทุกวันมันถึงได้เลวและโหดร้ายขนาดนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอ้พวกสยามมันพยายามที่จะหาจุดพิกัดของเรา คอมเมนต์ที่สิบแปดนะครับ เราควรที่จะวางกับดักฆ่านกพิราบและหาคนที่รู้วิธีในการฆ่าและกำจัดนกพิราบ คอมเมนต์ที่สิบเก้านะครับ เราเก็บไว้ให้เป็นหลักฐานเพื่อส่งสัญญาณให้กับชาวต่างชาติได้รับรู้ข้อมูลจากประเทศของเรา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ยี่สิบนะครับ วิถีของไอ้พวกโจรยังไงก็เป็นโจรวันยังค่ำ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเริ่มที่จะเป็นเรื่องยุ่งยากแล้วจริงๆคอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอ้พวกประเทศต่ำๆใช้วิธีการต่ำๆส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า พวกมันน่ะรู้จักแต่การใช้เล่ห์เหลี่ยมของตนพวกมันทั้งหมดสมควรต้องตายโดยไม่มีบ้านเกิดพวกมันเป็นโจรพวกมันกระหายเลือดพวกมันเป็นความเสื่อมเสียของเผ่าพันธุ์มนุษย์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ รอประเดี๋ยวพวกเราต้มน้ำให้เดือดก่อนเอาเครื่องปรุงลงแล้วก็เอานกมาทำเป็นโจ๊กนกพิราบรวมทั้งไอ้พวกสยามที่กระหายเลือดด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ยี่สิบห้านะครับ วิธีการต่ำๆของคนเอเชียไอเฮียพวกนี้ต่ำมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอ้พวกตกนรกไอ้พวกโจรไอ้พวกโลภมาก ส่วนชาวคอมเมนต์ท่านนี้นะครับบอกว่า ไอ้พวกหัวขโมยไทยมันเป็นเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของไอ้พวกไทย คอมเมนต์ที่ยี่สิบแปดนะครับ ทำทุกวิถีทางจริงๆไอ้พวกหมาสยาม คอมเมนต์ที่ยี่สิบเก้านะครับ มันต้องการค้นหาพิกัดตำแหน่งที่ตั้งของเรา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สามสิบนะครับ ใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างเพื่อสอดแนม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่จบง่ายๆนะไอ้พวกหมาสยามสารเลวพวกนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ จอมโจรสยามมีกลอุบายมากมายจริงๆส่วนชาวคอมเมนต์ท่านนี้นะครับบอกว่า พวกมันเป็นคนเอเชียชั้นต่ำทั้งหมดชอบเล่นสกปรกทั้งนั้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่รู้เลยว่ามันต้องการจะทำอะไรทำไปทำไมและเพื่ออะไร ก็มีชาวเขมรนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ มันต้องการที่จะรู้ตำแหน่งจุดพิกัดของเราไง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สามสิบห้านะครับ หมาสยามพวกนี้มันเล่นกลอุบายสกปรกสารพัดเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่รู้ว่าตัวเลขมากมายนั้นมันหมายถึงอะไรไอ้กูก็ไม่ค่อยเก่งในการคำนวณหาตัวเลขซะด้วย ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า พวกมันจะทำอะไรอีกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรขอให้ประเทศของพวกมันล่มสลายหายไปเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง คอมเมนต์ที่สามสิบแปดนะครับ ก็ได้แต่สงสารสัตว์พวกนี้พวกมันฉลาดมาก เดิมทีนกพวกนี้ใช้เพื่อการส่งสารและตอนนี้กลับกลายเป็นเครื่องมือให้กับไอ้พวกไทยใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่อประเทศของเรา คอมเมนต์ที่สามสิบเก้านะครับ ความคิดต่ำๆไม่เคยเปลี่ยนไปเลยไอ้พวกไทย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สี่สิบนะครับ พวกโจรมันไม่มีวันที่จะทิ้งความคิดต่ำๆแบบนั้นโจรยังไงก็เป็นโจร คอมเมนต์ต่อมานะครับ คืออยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันยังไงอยากรู้จริงๆคนที่สังเกตเห็นคนแรกสามารถเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้คือสุดยอดมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอ้พวกหมาสยามมันใช้กลวิธีสารพัดเพื่อต้องการที่จะเอาชนะ ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า ถึงคราวเหล่าบรรดาของนายพรานนักล่าที่จะต้องออกมาช่วยชาติแล้ว ส่วนคอมเมนต์ชาวเขมรท่านสุดท้ายนะครับ จิตใจพวกนี้มันทำด้วยอะไรถึงได้คิดวิธีต่ำๆแม้แต่สัตว์ก็ไม่เว้นนำสัตว์มาสอดแนมและหาพิกัดตำแหน่งใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างจริงๆ โอ้ ปวดสมองกับไอ้พวกนี้จริงๆนะฮะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาบางส่วนนะครับหลังจากที่สื่อของเขมรนั้นได้ลงข่าวว่าจับนกพิราบสายลับไทยได้ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตเขมรนั้นเดือดเอามากๆต่างก็พากันออกมาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในข่าวดังกล่าวก็มีคนไทยนะครับเข้าไปอธิบายบอกว่านั่นมันไม่ใช่นกพิราบสายลับนะเว้ย แต่ก็ดูเหมือนว่าเขมรจะไม่เชื่อและคิดเป็นตุเป็นตะ ไม่รับรู้ความจริงแม้แต่น้อย ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดเหมือนกันไม่รู้ว่าจะสงสารหรือว่าฮาดี โอ้ยตอนนี้ทางเขมรนั้นหลอนเอามากๆครับถึงขั้นที่ว่าตอนนี้เขมรแฉหลวงตาสุดที่เคยยุให้ยิงชาวสุรินทร์จนฮุนมาเนตอ้าแขนลับที่แท้เป็นสายลับของไทยเป็นทหารยศพลเอกว่างั้นแต่ล่าสุดโผล่ที่แคนาดาแล้วนะครับ คือเอาเป็นว่าปล่อยให้เขมรมันเป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทหารชายแดนทุกคนนั้นปลอดภัยกันทุกคนนะครับวันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีครับ
Do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my